ครับสวัสดีครับ
เจ้าสวัสดีเจ้า
ครับสวัสดีครับพี่วิภาดาครับวันนี้มาซื้ออย่างครับพี่
เจ้า มาซื้อกาแฟเจ้า
กาแฟตัวไหนครับ
กาแฟตัวนี้ค่ะ กาแฟ
อ๋อกินแล้วเป็นไงบ้างครับ
ก็กินแล้วดีอะค่ะ เพราะว่าการขับถ่ายดีมากเลยค่ะ แล้วก็
กินมาได้กี่เดือนแล้วครับ
สองเดือนป่ายเจ้า
จากสองเดือนป่ายนี่ครับถ่ายดีแล้วมีผลอย่างไรบ้างครับ
ก็รู้สึกว่าร่างกายเราดีขึ้น น้ำหนักลดทำให้เบาเนื้อเบาตัวเจ้า
จากจากกี่กิโลครับน้ำหนักเดิมนะฮะ
เจ็ดสิบเอ็ดกิโลค่ะ
ตอนนี้
เหลือห้าสิบแปดเกือบห้าสิบเก้าค่ะ
อ๋อประมาณสิบเอ็ดถึงสิบสองกิโลนะครับ
ค่ะค่ะ
ครับโอ้โหน้ำหนักลดไปเยอะเลยนะสองสองเดือนป่ายนะฮะเอ่ออยากจะให้ขอเรียนเชิญครับผู้ที่สนใจนะครับสำหรับ
เจ้า เจ้า
Cofee Me ครับ
เจ้า ถ้าใครสนใจก็มาติดต่อที่นี่นะจะมาซื้อได้เลยค่ะ เพราะว่า center เปิ้นอยู่ที่ปากตังค่ะ เพราะว่าพี่ใจแล้วรู้สึกว่าประทับใจแล้วค่ะ ดีมากค่ะ
ครับผมขอบคุณมากครับพี่ครับสวัสดีครับ
เจ้าเจ้าสวัสดีเจ้า จะอู้หยัง